ญาติโยมโลกธรรมโลกใบเนี้ย มันมี ได้เสียบวกลบสมหวังผิดหวังแพ้ชนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะอยู่ในโลกใบนี้ให้ได้ เราต้องรู้โลกธรรมว่ามันมีความผิดหวังบ้างสมหวังบ้าง ได้อย่างใจบ้างชนะบ้างแพ้บ้าง เมื่อ ชนะเราก็เฮกันใช่ไหม พอเสียไปผิดหวังเราก็แฟบ ถ้าไม่ฟูไม่แฟบ เราจะอยู่ในหลักเกณฑ์ที่เรียกว่าทางสายกลาง เราจะชอบใครเชียร์ใครก็ตาม แต่เราต้องเผื่อไว้ว่า เราจะไม่ฟูกับคนที่เราชอบ แล้วเราจะไม่แฟบผิดหวังเมื่อกับคนที่เราชอบ เราอยู่อย่างนี้ อาการขึ้นขึ้นลงลงฟูฟูแฟบแฟบ มันจะลดลง ในโลกใบนี้ไม่มีใครต้องสมหวังตลอดชีวิต ทุกเรื่อง มันต้องมีผิดหวังบ้าง แต่นี้เมื่อผิดหวังแล้วจะตีโพยตีพายตีอกชกตัวเขกหัวร่ำไห้ มันก็แสดงอาการอะไรล่ะ อาการมันยังกับเด็กอ่อน ถ้าเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ฝากผู้ใหญ่แก่ๆหน่อยนะ ปลอบใจเด็กที่มันผิดหวังบ้าง อย่าไป ซ้ำเติม เมื่อเขาผิดหวังแล้วก็ช่วยพูดปลอบว่าโลกใบนี้พูดอย่างภาษาทางใต้มันก็พันนันแล้ว มันเป็นของมันเช่นนี้เอง แล้วยิ่งประเทศไทยฮะเป็นอะไรอะไรเนี่ยมหัศจรรย์ในโลก ได้ที่หนึ่ง ก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ แต่ประเทศอื่นก็ตั้งแป๊บเดียวเลือกตั้งเสร็จเขาก็ได้ แต่ประเทศไทย เราต้องดู คนที่เขาร่างรัฐธรรมนูญเขาทำอะไรต่ออะไรเห็นไหมอาจารย์บวรศักดิ์วันโนก็ออกมาแฉละ ว่ามันเป็นอย่างนี้ กับดักในรัฐธรรมนูญเนี่ย มันก็มีการวางไว้แต่เขาก็แก้ตัวได้ ท่านอาจารย์มีชัยบอกว่า ผมก็ต้องดักไว้สิต้องเขียนดักไว้ ป้องกันไว้เพื่อไม่ให้พวกนั้นลุกล้ำอะไรทำนองเนี้ย เอาละทุกคนมีเหตุผลหมด ในการที่จะชิงชัยเอาชนะแก้ตัวกันไปวันๆหนึ่งเนี่ย แต่ขอให้รู้ไว้เถอะว่า สิ่งที่สมหวังตลอดชีวิตไม่มี ใครเกิดมาแล้วสมหวังตลอดชีวิตไม่มี แม้แต่เป็นประธานาธิบดีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ก็ยังมีผิดหวัง อาตมาว่านะ พระพุทธเจ้า ท่านก็อาจจะผิดหวัง ว่าสอนมนุษย์แล้ว มนุษย์ไม่ฟัง ไม่เชื่อไม่นำไปปฏิบัติตาม เสียเวลานึกเรื่องไตรตรองกว่าจะตรัสรู้มาเนี่ย จนบางทีพระองค์ก็นึกท้อตอนแรก เอ๊ะจะสอนดีไม่ดีเรื่องที่สอนนี่มันยาก แต่มาก็นึกในใจเหมือนกันว่าเอ๊ะจะพูดเตือนโยมดีไม่ดี ว่าหัดทำใจเสียบ้าง อย่าปล่อยกระแสให้อินมากเกินไป เราดูมวยนี่นะ ถ้าคนดูเป็นเนี่ยเขาก็ดูเฉยๆสบายๆแต่ถ้าคนอินนะชกออกอาการต่อยด้วย นั้นโยมอย่าออกอาการตีอกชกตัวเคกหัวล่ำให้ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ ต้องได้สติก่อน ถ้าผู้ใหญ่ล้มผางร้องไห้ลำพึงลำพัน ตีอกชกตัวเคกหัวล่ำให้เด็กข้างๆจะเป็นยังไง นั้นต้องเป็นเสาหลักเข้มแข็งมั่นคง อย่าให้คำว่าผิดหวังทำลายหน้าที่การงาน ผิดหวังแล้วนะอย่าลืมนะงานเรามีที่บ้านเนี่ย รดน้ำพรวนดินทำงานราชการพ่อค้าขายอะไรก็ตาม ต้องขายให้ได้ ปลูกเกษตรให้งาม ถึงจะเสีย โอกาสพิธาไป แต่เราก็จะได้ มีกินมีใช้ ไม่ใช่ไปนั่งเสียใจจนผอมทรุดโทรมแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ เสียโอกาสแก่ครอบครัว มันโง่ที่จะอยู่กับความเน่าเฟะ ตอนนี้การเมืองอาจจะน้ำน้ำเน่านิดๆก็ไม่นิดละ ในสภาเล่นกันกะโหลกกะลา คำขอโทษถอนคำก็ไม่ถอน อัตตาตัวตนอีโก้ทิฏฐิมากเหลือเกิน ไม่ยอมถอนคำพูด ทำให้เวลาเวลาที่จะเดินหน้าอภิปรายไปเนี่ยต้องเสีย เวลาก็ถอนไม่ถอนนะ เออบางคนบอกเอ๊ะนี่มันสภากะโหลกกะลาแล้วไง ด่ากันแก่กะโหลกกะลาเนี่ย เอา สติปัญญาที่ด่าด่ากันเนี่ยนะ ขอบิณฑบาตเถอะ ให้ประดมคิดเรื่องปากท้องเศรษฐกิจเรื่องสังคม เรื่อง ทำมาหากินกันเนี่ยให้ประชาชนในประเทศเนี่ยเขาได้สมองนักการเมืองไปเจริญเดินก้าวหน้าอย่าเอาแต่สมองว่าประดิษฐ์วาทกรรมด่ากันยังไงเถียงกันยังไง สภาจะไม่เป็นสภาตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สภาใดที่ไม่มีสัตบุรุษ ไม่ระงับอารมณ์สภานั้นไม่ชื่อว่าสภาของบัณฑิตหรือสัตบุรุษแต่กลายเป็นอันธพาล สภาอันธพาลละลานกันไม่หยุดพอได้แล้ว ที่ปานี่ ไม่ใช่หาได้ง่ายๆ อาตมาว่าเดี๋ยวเขาต้องร้องไห้ ไม่ร้อง เดี๋ยวก็สะอึกสะอื้นเนี่ยเมื่อโดนศาลสั่งให้พักหยุดเขาก็ทักทายล่ำลาโบก ยัง คุมได้ดีมาก ถ้าคุมไม่ดีอาตมาว่าต้องร้องไห้ ต้องน้ำตาไหลต้องสั่นเครือ แต่นี่เขาไม่มีอาการสั่นเครือละล่ำละลักร้องไห้ร้องห่ม แสดงว่า รักษาอารมณ์ได้เรียกว่าใช้ได้ ถ้าคนอย่างนี้ จะไปนำอะไรต่ออะไร รักษาอารมณ์ดีไม่ฉุนไม่เกรี้ยวกราด เป็นข้อหนึ่งของคนจะครองบ้านครองเมือง ต้องไม่มีคำว่าเกรี้ยวกราด โมโห ฉุนเฉียว ฟ้างปา ไม่ ถ้าพิจับ เก้าอี้ปาโคมเดียวคะแนนตกแต่เก็บอารมณ์ใส่ยุ้งใส่ถังอย่างเงี้ย เพิ่มคะแนนแน่นอนคราวหน้าไปฉลุย มองไม่เห็นฝุ่นกันแล้ว